ปัญหาเรื่องไขมันหน้าท้อง หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่าพุงเนี่ยนะครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องที่กวนใจใครหลาย ๆ คนอยู่ โดยเฉพาะคนที่งานยุ่ง ตารางชีวิตแน่นไปหมด จะหาเวลามาดูแลตัวเองก็ยากเหลือเกิน แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะในบทสรุปนี้เราได้รวบรวมวิธีที่ทำตามได้จริงมาให้แล้ว ถ้ากำลังรู้สึกแบบนั้นอยู่แล้วก็บอกเลยว่ามาถูกที่แล้วครับ เพราะเนื้อหาชุดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อไลฟ์สไตล์ที่วุ่นวายโดยเฉพาะเลย เราจะมาดูกันครับว่าแค่ปรับเปลี่ยนอะไรเล็ก ๆ น้อยๆ เนี่ยก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกัน เอาล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีลดกันเนี่ย เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่า ว่าเจ้าพุงที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมาจากไหน การเข้าใจที่มาที่ไปของมันเนี่ยแหละครับ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลย ในการจะแก้ปัญหาให้ตรงจุด รู้ไหมครับว่าไขมันหน้าท้องเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะครับ มันแบ่งเป็น 2 ชั้นหลักๆ เลย 1. คือไขมันใต้ผิวหนัง หรือ subcutaneous fat ไอตัวนี้คือนิ่ม ๆ ที่เราหยิบเป็นชั้น ๆ ขึ้นมาได้ แต่อีกแบบหนึ่งที่อันตรายกว่ามากก็คือ ไขมันในช่องท้องหรือ visceral fat ครับ ตัวนี้มันจะแข็ง ๆ แล้วก็ไปเกาะอยู่รอบอวัยวะภายในของเรา ซึ่งถ้ามีไขมันชนิดนี้เยอะเกินไป ก็จะเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจกับเบาหวานได้เลย การเข้าใจความต่างตรงนี้เลยสำคัญต่อสุขภาพระยะยาวของเรามากๆครับ ถ้าจะว่ากันตามหลักการพื้นฐานเลยนะครับ สาเหตุหลักๆ มันก็มาจากสมการง่าย ๆ นี่แหละครับ คือพอร่างกายได้รับแคลอรี่เข้ามาเยอะกว่าที่เผาผลาญออกไป พลังงานที่มันเหลือก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นไขมันสะสม ซึ่งสำหรับผู้หญิงเราแล้วเนี่ยนะครับ จุดที่ไขมันชอบไปกองรวมกันก็คือหน้าท้องนี่แหละ จนกลายเป็นพุงหมาน้อยที่หลายคนไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่ และนี่คือช่วงสำคัญเลยครับ ที่จะทำให้หลายคนร้อง อ๋อ เพราะว่าพุงเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากสาเหตุเดียวกันเสมอไปนะครับ การที่เรารู้ว่าพุงของเราเป็นแบบไหน จะช่วยให้เราเลือกวิธีจัดการที่มันเหมาะกับเราจริง ๆ แล้วก็เห็นผลได้ดีที่สุด ลองมาดูกันนะครับ ว่าพุงแต่ละแบบมีลักษณะยังไง แบบแรกเลยคือพุงฮอร์โมนครับ ลักษณะเด่นๆของมันคือจะป่องนูนออกมาแค่ช่วงท้องน้อย ที่น่าแปลกคือมักจะเห็นได้ชัดในคนที่รูปร่างผอมๆนะครับ สาเหตุก็มาจากฮอร์โมนในร่างกายเรานี่แหละที่ไม่สมดุล โดยเฉพาะช่วงก่อนมีประจำเดือนเนี่ยจะเห็นได้ชัดมากเลย เพราะฉะนั้นนะครับ วิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือการดูแลร่างกายให้มันสมดุลครับ ลองเปลี่ยนเมนูอาหารดูบ้าง ไม่กินอะไรซ้ำๆเดิมๆ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่หลากหลาย และอีกอย่างที่สำคัญคือ ลองเช็คท่าออกกำลังกายของตัวเองดูอีกทีนะครับ เพราะบางทีการออกกำลังกายผิดท่าก็อาจส่งผลเสียได้เหมือนกัน ต่อมาคือพุงคุณแม่หรือ mommy belly ครับ อันนี้เป็นภาวะปกติมาก ๆ ที่เจอได้บ่อยในคุณแม่หลังคลอดเลย ไม่ต้องกังวลไปนะครับ มันเกิดจากไขมันที่สะสมไว้ตอนตั้งครรภ์บวกกับมดลูกที่ยังต้องใช้เวลาในการกลับคืนสู่ขนาดปกตินั่นเอง ข่าวดีก็คือพุงประเภทเนี้ยจัดการได้ไม่ยากเลยครับ ถ้าไม่ได้มีไขมันสะสมมาเยอะตั้งแต่ก่อนหน้านะครับ แค่ออกกำลังกายสม่ำเสมอสักเดือน 2 เดือน หน้าท้องก็จะกลับมากระชับได้แล้ว ส่วนเรื่องมดลูกเนี่ย เดี๋ยวร่างกายเขาจะจัดการให้กลับเข้าที่เอง ภายในประมาณ 6 สัปดาห์ครับ พุงแบบเนี้ยลักษณะค่อนข้างจะชัดเจนเลยครับ คือจะเป็นชั้นไขมันหนาๆซ้อนๆกันอยู่ สาเหตุก็ตรงไปตรงมามากเลยค่ะ คือมาจากการดื่มแอลกอฮอล์หรือกินของหวานๆที่มีน้ำตาลสูงเป็นประจำ แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วย ไขมันมันก็เลยมาสะสมกันอย่างรวดเร็วเลยครับ วิธีแก้ก็ตรงไปตรงมาเหมือนกันครับ ก็คือต้องไปแก้ที่ต้นเหตุเลย นั่นก็คือลดการดื่มแอลกอฮอล์ลง ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอขึ้น แล้วก็เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ 5 หมู่ ในปริมาณที่ร่างกายต้องการจริง ๆ ไม่ใช่กินตามใจปากอย่างเดียว พุงประเภทนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆครับ คือตอนเช้าตื่นมาเนี่ยหน้าท้องยังแบนราบอยู่เลยนะ แต่พอสายๆหรือบ่ายๆเท่านั้นแหละ ท้องกลับป่องออกมาเหมือนลูกโป่งเลย ทั้งๆที่ยังไม่ได้กินอะไรหนักๆเลยด้วยซ้ำ สาเหตุก็มักจะมาจากแก๊สในระบบทางเดินอาหาร หรือการย่อยที่ไม่ปกตินั่นเองครับ วิธีจัดการเบื้องต้นเลยนะครับ ลองปรับพฤติกรรมการกินง่าย ๆ ดูก่อนเลย คือพยายามกินอาหารให้ตรงเวลามากขึ้น แล้วก็เคี้ยวอาหารให้ละเอียดละเอียด เพื่อช่วยลดภาระของระบบย่อยอาหาร แต่ถ้าลองทำแล้วอาการมันยังไม่ดีขึ้น การไปปรึกษาคุณหมอ เพื่อหาสาเหตุจริง ๆ ก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดครับ และสุดท้ายครับ พุงจากความเครียด ลักษณะคือมันจะเป็นก้อนแข็งๆ อยู่ช่วงท้องส่วนบนนะครับ ตั้งแต่ใต้ลิ้นปี่ลงมาถึงสะดือเลย ซึ่งอันนี้เป็นผลโดยตรงจากความเครียดเรื้อรัง แล้วก็การนอนน้อยเลยครับ มันทำให้ฮอร์โมนความเครียดสูงขึ้น แล้วก็ไปกระตุ้นให้ไขมันมาสะสมตรงนี้ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ที่ดีที่สุดคือต้องไปจัดการที่ต้นตอของมันเลยครับ พยายามนอนหลับให้มีคุณภาพ อย่างน้อยคืนละ 6-8 ชั่วโมง แล้วก็ลองมองการออกกำลังกายเป็นเครื่องมือระบายความเครียดดูนะครับ ไม่ใช่แค่เพื่อลดไขมันอย่างเดียว พอเราผ่อนคลายขึ้น เดี๋ยวหน้าท้องมันก็จะค่อยๆ กลับมาแบนราบได้เอง เอาล่ะครับ หลังจากที่เรารู้จักประเภทของพุงกันไปแล้ว ก็ถึงเวลาลงมือปฏิบัติกันสักที ในส่วนนี้ก็คือแผนการออกกำลังกายที่เน้นสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวโดยเฉพาะเลย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการมีหน้าท้องที่แบนราบครับ บนหน้าจอนี่คือ 7 ท่าเด็ด ๆ ที่เหมาะกับการสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องมาก ๆ เลยนะครับ แต่เพื่อให้เข้าใจลึกซึ้งและทำตามได้ถูกต้องสำหรับคนที่มีเวลาจำกัด วันนี้เราจะมาเจาะลึก 3 ท่าพื้นฐานที่สำคัญที่สุดกันก่อน ซึ่งเป็นเหมือนรากฐานของแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงเลยครับ ท่าแรกเลย plank นี่คือสุดยอดท่าบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเลยครับ เคล็ดลับก็คือให้เกร็งหน้าท้องกับสะโพกไว้ตลอดเวลาเลยนะ อย่าให้หลังแอ่นหรือก้นโด่งเด็ดขาด ลองนึกภาพว่าร่างกายเราเป็นเหมือนไม้กระดานแผ่นเดียวตรงๆ มันจะช่วยสร้างความแข็งแรงจากข้างในออกมาได้เต็มที่เลยครับ ต่อกันด้วยท่าคลาสสิกอย่าง crunch ครับ สิ่งสำคัญมากๆของท่านี้คือการใช้แรงจากกล้ามเนื้อท้อง ในการยกตัวขึ้นมานะ ไม่ใช่ใช้แรงเหวี่ยงจากคอเด็ดขาด ลองจินตนาการว่าเรากำลังดึงซี่โครงเข้าหาสะดือ คอกับกระดูกสันหลังพยายามให้เป็นเส้นตรง หายใจออกตอนยกตัวขึ้น แล้วก็หายใจเข้าตอนผ่อนตัวลงช้าๆครับ และท่าซิทอัพครับ ท่านี้จะช่วยบริหารกล้ามเนื้อได้หลายส่วนพร้อม ๆ กันเลย เคล็ดลับคือไม่ต้องรีบครับทำช้าๆ แต่เน้นๆ โฟกัสไปที่การเกร็งหน้าท้องทั้งตอนขึ้นและลง แล้วก็ค่อยๆ เพิ่มจำนวนครั้งไปทีละนิดในแต่ละสัปดาห์ เพื่อท้าทายร่างกายและสร้างความแข็งแรงอย่างต่อเนื่องครับ การออกกำลังกายเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ครับ แต่จะให้ได้ผลดีที่สุดเนี่ย มันต้องทำควบคู่ไปกับการปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเราด้วย เพราะสิ่งเหล่านี้คือรากฐานเลยครับ ที่จะช่วยให้ผลลัพธ์มันอยู่กับเราไปได้นานๆ อย่างยั่งยืน นี่คือ 4 เสาหลักเลยครับ 1 คือเลือกกินของที่มีประโยชน์แทนการกินตามใจปาก 2 คือดูแลสุขภาพลำไส้ ซึ่งเปรียบเหมือนสมองที่ 2 ของร่างกายเราเลยนะ 3 คือดื่มน้ำให้พออย่างน้อยวันละ 2.7 ลิตรสำหรับผู้หญิง และ 4 คือการนอนที่มีคุณภาพ ซึ่งมันสำคัญกับระบบเผาผลาญและการคุมฮอร์โมนความหิวแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ แต่ถ้าทำสม่ำเสมอเนี่ย มันสร้างความแตกต่างได้มหาศาลจริง ๆ เห็นไหมครับว่าทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่สูตรลดพุงแบบเร่งด่วน แต่มันคือแผนการที่ยั่งยืน เพื่อสุขภาพที่ดี และความมั่นใจในระยะยาวของเราครับ มันคือการผสมผสานความเข้าใจในร่างกายตัวเอง การออกกำลังกายที่ตรงจุด และการสร้างนิสัยที่ดีในชีวิตประจำวันเข้าด้วยกัน สุดท้ายนี้คำถามที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าจะทำทั้งหมดนี้ได้อย่างไรนะครับ แต่คือ อะไรคือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ อย่างแรก ที่จะเลือกหยิบมาเริ่มต้นทำได้เลย ในวันนี้ เพราะการเริ่มต้นก้าวแรกนี่แหละครับ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว